สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ผมนะครับน็อตเลอค่านะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมานะครับ เช็คประวัติการสั่งซื้อของใน Lazada ยังไงนะครับ อยากเช็คประวัติย้อนหลังใน Lazada ทำยังไง มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็กดเข้ามาที่แอป Lazada นี่เลยนะครับ กดเข้ามาแบบนี้นะครับ โอเค ก็สมัครแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สมัคร Lazada เดี๋ยวมีคลิปสอนนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ครับผม ให้กดไปที่บัญชีนะครับวิธีเช็คประวัติเนี่ย มันจะมีตรงข้างบนนะครับ เช็คประวัติการสั่งซื้อสินค้าเนี่ย มันจะมีตรงข้างบนมีไหมนะครับ รายการมาคลิกที่ตรงนี้เลย รายการที่สั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อของฉันกดมาตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็ทำการมาดูเลย นะครับ ว่าเราเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อไปไหมนะครับ สั่งซื้อเปล่าอะไรเงี้ย นะฮะ เนี่ยประวัตินะครับ ก็ไล่ประวัติไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีประวัติเยอะมากเลยนะครับเนี่ย นะครับ เช็คประวัติตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ประวัติการสั่งซื้อสินค้า การชำระเงินผ่าน Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถดูได้ นะครับ หรือเป็นกรณีหนึ่งที่ สั่งซื้อของไม่สำเร็จแล้วมันขึ้นแบบนี้ การจัดส่งไม่สำเร็จนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย ดูรายการสั่งซื้อนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยครับ ที่ผมเอาให้ดูนะครับ เนี่ย ก็เป็นการดูแบบง่ายๆนะครับ แบบละเอียดนะครับ ประวัติการสั่งซื้อสินค้า การชำระเงิน การยกเลิกของ การยกเลิกการสั่งซื้อของใช่ไหมล่ะ แล้วก็การเติมเงินมือถือ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเช็คประวัติย้อนหลังไว้ว่า เราเนี่ยได้ทำการซื้ออะไรไปบ้างนะครับ ซื้ออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถเช็คดูได้แบบง่ายๆครับ โอเค ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ